เอาอีกแล้วเหงียนเสพติดคำอวย อัปยศสื่อเหงียนล้างสมองคนทั้งชาติลั่นหากตัวไม่เจ็บไปบอลโลกนานแล้วแทนอินโดนีเซีย ส่วน VFF เสพติดความสำเร็จสุดๆหลังมีแผนปิดลีกอีกแล้วหลีกทางให้ทีมชาติเหงียนแข่งอาเซียนฮะอะไรนะถูกต้องแล้วปิดลีกหลีกทางซีเกมปลายปีโอ้ขณะที่มาเลเซียเตือนชัดๆระวังจะตกรอบเพราะงานนี้ตัวโอนเพียบอีก7รายเดือดจริงส่วนทีมชาติไทยถูกยกจากอาเซียนเป็นทีมเต็งเข้ารอบสบายในชิงแชมป์เอเชียหนนี้ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารแล้วครับต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้เอาใหญ่แล้วสื่อเหงียนนะครับต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยไปเช็คดูหลายๆสื่อเลยนะครับบองดาเดอะเถาหรือว่า VN Express ทุกสื่อเนี่ยพยายามที่จะมัวเมานะครับแฟนบอลเวียดนามหรือว่าล้างสมองกันเลยทีเดียวนะครับถึงขั้นที่บอกเลยนะครับว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยตอนนี้มันต้องไปบอลโลกอะครับ คือต้องบอกเลยครับว่าออกมาแบบนี้แทบจะทั้งหมดนะครับและล่าสุดครับทางด้านของนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนามเนี่ยอย่างด่วนวันเฮาเขาบอกว่าถ้าไม่เจ็บเวียดนามจะได้ไปบอลโลกโอ้โห คือสุดยอดอะสุดยอดแห่งการทำข่าวคืออวยได้โล่อะนะฮะกระแสชนะไทยเนี่ยมันบังตานะจากการที่รายงานแบบนี้สื่อเวียดนามเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นในยุคของคิมซังซิกถ้ามีตัวทีเด็ดอย่างด่วนวันเฮาเนี่ยเวียดนามจะสามารถเข้าสู่รอบฟุตบอลโลกแทนอินโดนีเซียได้นั่นเองนะครับโอ้โหแต่ไม่เท่านั้นนะครับมันเดือดกว่านั้นอีกครับทางสื่อของมาเลเซียเนี่ยนะครับเขามีการตีข่าวนะฮะอันนี้ลงสื่อใหญ่นะทางมาเลเซียเนี่ยนะครับก็ตีแผ่นะโดยตุนกุลอิสมาลนะฮะเจ้าชายของยะโฮนะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ล่าสุดเขามีแผนเตรียมทีมนะครับทีมชาติมาเลเซียที่จะแข่งกันในเดือน3นี้นะฮะในการที่จะ import นักเตะโอ้โหคือสู้อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกลุ่มนะและจะเห็นเลยว่าใครจะตกรอบนะครับคือล่าสุดเนี่ยเตรียม import เสริมทั้งทีมนะครับโอ้โหทั้งกองหลังแบ็กซ้ายกองหน้ากองกลางปีกซ้ายมาจากลีกสูงสุดในยุโรปเอางี้ดีกว่าคือมันไม่มีใครยอมใครต่อไปนี้อีกแล้วในอาเซียนคุณโอนได้ผมโอนได้นะฮะและต้องได้รับความช่วยเหลือเขาร่วมมือจากรัฐบาลเลยนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าในสาย ของทีมชาติมาเลเซียเนี่ยมีทีมชาติเวียดนามมีทีมชาติเนปาลและก็ทีมชาติลาวนะครับซึ่งมาเลออกตัวก่อนแล้วไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้ขอโอนตัวต่างชาติเนี่ยมาถึง7รายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะลูกครึ่งหรือว่านักเตะที่เป็นโอนสัญชาติแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาระบุมาว่าเป็นมรดกนะครับหรือว่านักเตะลูกครึ่งนั่นเองลูกหลานเขาว่างี้นะครับหลังจากรัฐบาลเนี่ยช่วยประสานให้แล้วแล้วเขาจะไปคว้ามาให้หมดเลยนะครับทุกตำแหน่งที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่านี่คือการเสริมทัพที่สำคัญมากๆนะครับแล้วมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะครับเวียดนามถ้าหากว่ามัวแต่หลงไหลกับคำอวยเนี่ยระวังจะตกรอบโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าเวียดนามตอนนี้น่าจะต้องโอนแล้วแหละนะครับเพราะว่าเขามีแผนโอนไงแต่นี้ลูกครึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันผมว่ามันกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับอ่ะแต่ว่าการวิเคราะห์ของอาเซียนเขาวิเคราะห์นะยกทีมชาติไทยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยดีที่สุดนะครับดีที่สุดจริงๆในโอกาสในการไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับและน่าจะโกยแต้มได้เยอะอย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วเขาดูว่าการผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยทีมชาติไทยมีถึง 75% นะครับคือเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็น favorite เลยนะในการแบ่งกลุ่มครั้งนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าอยู่สายไม่ยากมากมีเติร์กเมนิสถานไชนีสไทเปและศรีลังกาดูแล้วเนี่ยทีมชาติไทยอันดับแล้วก็ความสามารถสูงที่สุดส่วนทีมที่รองลงมาเป็นทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับเขาให้ถึง 60% กันเลยทีเดียวนะทีมชาติฟิลิปปินส์มีนักเตะตัวดีๆแล้วเขาบอกได้เลยว่าเอาลูกครึ่งมาเยอะนะไม่ใช่ตัวโอนสัญชาตินะต้องแยกให้ออกนะแล้วเขาก็แอนตี้การโอนสัญชาติด้วยฟิลิปปินส์ยืนยันแล้วว่าไม่โอนนะครับลูกครึ่งทางนั้นเอาแต่ลูกครึ่งใครมีญาติมีพ่อมีแม่แจ้งมาเลยเดี๋ยวไปดึงมาอันนั้นเขาโอเคแต่ถ้าจะให้โอนสัญชาติเขาบอกว่าคนชาติเขามีตั้งเยอะแยะทั่วโลกจะไปโอนทำไมโอ้โหพูดแบบนี้สะเทือนถึงเหงียนนะสินะครับแบบนี้นี่ก็สั่นกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอันดับถัดมาเขามองว่าเวียดนามมีโอกาสแค่ 55% เท่านั้นน้อยกว่าทางด้านของทีมชาติไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์แต่ยังมากกว่ามาเลเซียเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันออกมาก่อนที่มาเลเซียเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวนะฮะในการโอนลูกครึ่งมาแต่อย่าลืมนะเขามีพวกนักเตะอเมริกาใต้หลายคนอยู่แล้วนะครับมีอยู่3รายเดี๋ยวไปเอามาอีก7รายเป็น10นะครับผมบอกได้เลยว่าอาเซียนจะเรียกอาเซียนต่อไปไม่ได้แล้วเรียกยุโรปมินิยุโรปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันโอ้โหมันสุดยอดทั้งอินโดมาเลเวียดนามคุณจะจินตนาการอะไรอ่ะมันได้ทุกชาติอ่ะนะครับส่วนไทยก็สแกนดิเนเวียนคือรวมเลือดเนื้อเชื้อชาติทั้งโลกว่าอย่างนี้เถอะนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกเมียนมาลาวติมอร์นะครับบรูไน อะไรประมาณนั้นสิงคโปร์ก็ 50% เนี่ยก็ตามแบ่งตามสายประมาณนี้นะครับแต่ผมว่าที่สดใสจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นผมว่าฟิลิปปินส์เข้า อยู่กลุ่ม A มีทาจิมาลดีฟติมอร์นะไทยก็เข้าเติร์กไชนีสไทเปศรีลังกาส่วนเวียดนามผมฟันธงเวียดนามตกรอบเจอมาเลขยี้เพราะว่ามาเลโอนเยอะแล้วก็เนปาลแล้วก็ลาวนะครับส่วนเมียนมายากอยู่ซีเรียอัฟกาปากีนะครับก็ประมาณนี้สิงคโปร์อยู่ฮ่องกงอินเดียบังคลาเทศโอ้โหหนักถ้าหากว่าสิงคโปร์ผ่านเข้าไปได้นี่ต้องยอมรับจริงว่ากราบนะฮะเจ๋งจริงนะครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งครับนี่ต้องบอกว่าผมมาช็อกข่าวนี้เลยนะล่าสุด VFF นะหรือสมาคมฟุตบอลเวียดนามเขามีการคุยกันอีกแล้วนะครับจะหยุดลีกผิดลีกอีกแล้วบ้าไปแล้วโอ้โหรอบที่แล้วนี่ชิงแชมป์อาเซียนแกก็ปิดไป20วันไปเก็บตัวเกาหลีใต้แล้วมาแข่งอีกเดือนนึงสรุปว่าเกือบ60วันในการหยุดเพื่อให้มาเล่นทีมชาตินี่น่าจะเป็นเหลือที่เดียวบนโลกนี้แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะโอ้โห บ้าไปแล้วปิดลีกนะครับแล้วเขาบอกว่าซีเกมมันสำคัญไงสำคัญนะครับเขาบอกว่าเหตุผลของเขาเลยคือตอนนี้เนี่ยอยากจะส่งต่อจิตวิญญาณแห่งความสำเร็จนะฮะจากทีมชุดใหญ่สู่รุ่นเล็กนะครับและจะเอาเหงียนซวนซันมาเล่นช่วยเล่นซีเกมถ้าหายเจ็บแล้วก็คือมาเล่นรายการนี้เลยโควต้าอายุเกินได้ไงนะครับ3คนก็เอามาใช้ซะจะได้ต่อยอดกันไปเขาว่างั้นแล้วคุยกันเลยบอกว่าปิดลีกไหมล่ะถ้าปิดลีกเนี่ยมันน่าสนใจนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะได้แบบครองยึดเจ้าอาเซียนในทุกชุดอู้หูดูพวกเขาคิดนะครับกะเอาแบบนี้เลยคือซ้อมเยอะเน้นเยอะแน่นอนแหละครับแต่ละชาติมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ทางเวียดนามเนี่ยเน้นย้ำว่าตอนนี้ทำงานร่วมกับโค้ชคิมซังซิกถ้าหากว่ามันมีเวลาทีมอื่นเตรียม5วันกับตัวเองเตรียมมาเดือนนึงมันแน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าการวางแผนปฏิทินในลีกแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงผลการแข่งขันหรือว่าตารางการแข่งขันต่างๆนานานะครับ U22 ของเวียดนามจะเก็บตัวได้นานขนาดไหนแต่ที่สำคัญเลยก็ต้องมาดูว่าคู่ต่อสู้เนี่ยในซีเกมจะเป็นใครแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วก็จะมีการเก็บตัวนั่นเองนะครับรอลุ้นกันว่าเขาจะปิดลีกกี่วันคือถ้าปิดอีก20วันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโคตรฮานะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ